สวัสดีจ้า Joom คนมั่กหวยมาแล้วจ้ากะสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะของงวดวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะพี่น้องเนาะลิ้นพันกัน แล้วก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องหวยไทยของเฮางวดที่แล้ว มันออกตัวอั้นอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกะ ของเฮาก็เข้าเด้อพี่น้องเข้าห้าแปดตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะก็ดีใจกับสมาชิกที่ว่าหาซื้อได้เนาะค่ะเนาะหวยมันอั้นเนาะพี่น้องเนาะอ่ามี เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่ามันอั้นซื้อบ่ได้เนาะพี่น้อง กะ งวดหน้าให้มันอั้นก็ใส่มันตัวอั้นให้เด้อพี่น้อง <laughs> ออกได้ออกดีเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะว่ามันออกอิหยัง หวยรัฐบาลไทยของเฮางวดที่แล้วออก สองห้าแปดเนาะพี่น้องแล้วก็แปดสามเนาะค่ะอ่าแปดสาม ของเฮาเด่นวิ่งรูดเจ็ดกับเก้าเพื่อนพี่น้องบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่ในสูตรของเฮาเข้าทั้งอ่า บนล่างเลยเด้อพี่น้องก็คือแปดสามนี่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ห้าแปดนี่เนาะค่ะเข้าบนล่างในสูตรเนาะพี่น้องสูตรวินสองตัวของเฮาเข้าห้าแปดเนาะพี่น้องอ่าห้าแปดบนเนาะค่ะเฮาบ่ได้เอาแปดสามเนาะค่ะสามตัวก็บ่มีเนาะพี่น้องมีแต่หกห้าแปดเนาะพี่น้องหกห้าแปด สำหรับเลขล่างของเฮาเลขล่างก็บ่เข้าเนาะพี่น้องเลขล่างออกแปดสาม แปดสามบ่มีเลยเนาะพี่น้องเนาะมันอยู่ในสูตรวินนี่เนาะค่ะเนาะอ่า กะถือว่าได้สองตัวใบเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดได้ก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมแบ่งเงินไปต่อโชคต่อลาภนำคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว งวดนี้เฮามาปังกันอีกเนาะค่ะ หวยมันก็ มันอั้นหลายเนาะพี่น้องเนาะคันมันบ่อั้นก็คือสิได้กันอยู่เนาะพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งแนวทางหวยรัฐบาลไทยกันต่อเนาะค่ะ เปลี่ยนสมุดใหม่เลยเนาะพี่น้องเนาะอ่า รับรองเฮงรับรองปัง <laughs> ก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ แนวทางหวยรัฐบาลไทยของเฮาเนาะค่ะ ซูมแหน่จักหน่อยเดี๋ยวบ่เห็น เอ้ยหวยหยังก็มีแต่อั้นมีแต่ เล่นยากอีหลีเนาะพี่น้อง ก็ใช้วิจารณญาณในการ รับชมเนาะค่ะเนาะรัฐบาลไทย อ่า งวดวันที่สิบหก เดือนเจ็ดเนาะพี่น้องเดือนกรกฎาคมเนาะค่ะ อ่าปีหกสามเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาวินกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้โตเด่นของเฮา มีหกตัวเนาะพี่น้องรางวัลที่หนึ่งหกตัว ตัวเด่นของเฮาก็จะมีอ่า มีสอง มีสาม มีหก มีเจ็ด มีแปด แล้วก็ มีเก้าเนาะค่ะ อ่า ตัวเด่นของเฮา เด่น วิ่ง ลูด บน อ่า ก็คือ คือหยังพี่น้อง <laughs> คือ คือหกเนาะค่ะ อ่า หก อืม เฮาก็จะวิ่นเลยเนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้ หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปดเนาะค่ะ หกเก้า วินก็สิได้ อ่า เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเนาะค่ะ อ่า อันนี้ลงวินให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใกล้ๆมื้อเดี๋ยวสิมาสรุปให้มันเหลือหน่อยตัวลงคืองวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเด่น เด่นบนเนาะค่ะ เด่นวิ่งลูดบนหกเนาะค่ะเนาะ ต่อมาเด่นวิ่งล่างเนาะค่ะ เด่นวิ่งล่าง สองเนาะพี่น้อง อ่า ล่าง ล่างเด่นสอง ล่างเด่นสอง จับวินในสูตรนี้เลยเนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้ อ่า สองสาม สองหกไปแล้ว สองเจ็ด สองแปด สองเก้าเนาะค่ะเนาะ อ่า ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เสริมอีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งสามเด้อพี่น้อง หนึ่งสามกับหนึ่งแปด อ่า มันคือเอียงแนวนี้ อืม นี่ก็คือแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่สิบหก เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใกล้ๆมื้อเฮาสิมา อ่า ตัดให้เหลือหน่อยตัวลงอีกเนาะค่ะเนาะหาแนวทางแป๊บหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็ลงให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อผู้ใดสิไปหาลอตเตอรี่ไว้เนาะพี่น้องเนาะเด่นวิ่งล่างเน้นสองเนาะพี่น้องเนาะอ่าเด่นสองเนาะค่ะสำหรับบนนี้เด่นหกเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวสิมาตัดให้เหลือหน่อยตัวลงเนาะค่ะอ่าก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ กะบ่มีอิหยังแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะลงให้แล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็กด Subscribe ให้อีกแน่เนาะพี่น้องเนาะกดแชร์ให้หลายๆเนาะค่ะเนาะก็ผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยเนาะพี่น้องแต่ว่าหวยอ่าไทยของเฮานี่ก็ยังเดินดีต่อเนื่องอยู่เนาะพี่น้องเข้าทุกงวดอยู่เนาะค่ะเนาะอ่าลืมบอกไว้ก่อนเนาะค่ะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหางเนาะพี่น้องอ่าก็เอาเมืองไว้ก่อนเนาะพี่น้องอันนี้ก็ไปหาอ่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้สนับสนุนให้ไผนำไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือแนวทางซื่อๆเนาะค่ะก็สำหรับมื้อนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่มื้อตัดให้เหลือน้อยตัวเนาะพี่น้องก็สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีจ้า